ลงพื้น ปลูกลงพื้นก็มี ลูกสาวไปนั่งฝุ่นหรือบัดทีนี้ว้าวทางโน้นก็คัก เลี้ยงกะหล่ำเพิ่น เมื่อนั้นซื้อกะหล่ำน้ำเพิ่นอยู่ เป็นไงบ้างสวยไหมทางนี้ก็คักบุ้ยทางนี้ก็คัก
แม่ ในกะละมังตรงนั้นก็มี
อืมเพิ่นขยันทำเนาะ
อยาก
ตรงโน้นเพิ่นเลี้ยงกุ้งนะตรงนั้นน่ะ กุ้งก้ามกรามเพิ่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้ว
อยากดู
เพิ่นล็อกประตูเพิ่น พี่น้องเพิ่นทำด้วยกันหลายเจ้าอยู่ด้วยกัน สวนเลี้ยงกบเลี้ยงหอยเชอรี่เพิ่น
อยากได้อะ
อยากได้อะไรไม่ใช่ของเล่นนะลูก ดูดูสีสวยมากเลย อุ้ยไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยสวยมากเลยนี่ สีออกชมพู กินก๊อบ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 เลยที่นี่เสียบ
ว้าว ว้าว
เดี๋ยวเราต้องทำสลัดกิน ต้องต้อง ได้พริกไปแล้วเดี๋ยวแม่จะไปลอง search ข้อมูลดู
เขาเอาไว้รดน้ำ
ว่าทำยังไงน้ำสลัดโลมันถึงอร่อย
อันนี้เขาเอาไว้รดน้ำใช่ไหมอะ
อะไรนะ ใช่เอาไว้ตวงปุ๋ยไงลูก ไม่ต้องลดเลยไม่ต้องลด มันกินปุ๋ยอยู่ข้างในนี่จะว่า จะพูดให้ฟัง ปุ๋ยน้ำเขาใส่ไว้ในนี้แล้วนี่ในรังนี่
อืม
แล้วเขาก็เพาะเพาะใส่นี่มานี่เพาะใส่ตัวนี้
เนี่ยที่มันเป็นน้ำอย่างนี้เหรอ
มันจะเป็นน้ำงั้นแหละเขาผสมปุ๋ย A ปุ๋ย B อะไรของเขาไม่รู้
อ๋อเขาก็จะแล้วมันก็จะเติบโตเองเหรอ
เขาก็จะมาใส่ไว้ในรังกี่ขนาดไหนขนาดไหนเขาก็จะใส่แล้วก็ก็ จะเอาต้นผักมาปลูกไม่ต้องรดน้ำเลยสบาย
แล้วมันก็เติบโตเองเหรอ
นี่ผักเคลนี่ผักเคลนี่สวยดูสินี่
แม่เขาทำในอ่างงั้นเหรอ
หื
กุ้งในอ่างนั่นเหรอ
อืม อันนี้ปลูกปลูกในพื้นนะคะปลูกพื้น ก็มี ผักชีลาวพริกโอ้ย สวนเพิ่นเป็นตะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนดูดูสวยไหมนี่ผักเคลนี่ อร่อยด้วยนะนี่
ผัก
ประโยชน์เยอะนี่
ผักเอียงวะ
ผักเคล จำได้รู้สึกว่าจะชื่อว่าผักเคลนะ
แม่
พริก พริกปลูกพริกในเข่ง ไม่ต้องไปกลับหัวให้มันยากเลยห้องกลับหัวมันได้ไปใส่มาใส่อยู่ มึงของเพิ่นหน่วยหน่วยบักพริกเพิ่นเบยเพิ่นบอกว่าย่ามเพิ่นโล เพิ่นโลอันผักให้โดมาเพิ่นก็เจ้าน้ำมาหดผักหดหยังซุ่มนี่สะเด